10 อาหารบำรุงไตสำหรับคนสูงอายุครับผม 1. พริกหยวกแดงครับผม ในพริกหยวกแดงครับเต็มไปด้วยไฟเบอร์แถมยังมีโพแทสเซียมต่ำอีกด้วยครับทำให้พริกหยวกแดงนะครับเป็นมิตรต่อไตของเราครับแถมเจ้าพริกหยวกแดงครับยังมีวิตามิน A วิตามิน B6 วิตามิน C ครับและสารต้านอนุมูลอิสระครับอย่างไลโคปีนครับที่ช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิดได้ครับและนอกจากนี้ครับใยอาหารจากพริกหยวกครับยังช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลที่เข้าไปสู่กระแสเลือดได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆแถมวิตามินซีในพริกหยวกครับ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. กะหล่ำปีครับผม ผักตระกูลกะหล่ำปีครับเต็มไปด้วยไฟเบอร์แถมโพแทสเซียมยังต่ำอีกด้วยครับนอกจากนี้ครับผักตระกูลกะหล่ำปีครับยังมีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเราครับอย่างกรดโฟลิกวิตามิน B6 วิตามิน K วิตามิน C ครับซึ่งเป็นส่วนเสริมขั้นเยี่ยมสำหรับบำรุงไตของคนที่อายุเยอะหรือผู้สูงอายุครับนอกจากนี้ครับกะหล่ำปียังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างไฟโตเคมีคอนครับที่ช่วยป้องกันมะเร็งหลายชนิดได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. กระเทียมครับผม กระเทียมครับถูกใช้เป็นยาในทางการแพทย์ทางเลือกครับมากมายกว่า 3,000 ปีเลยนะครับเพื่อนๆและในกระเทียมสดครับยังสามารถรักษาโรคอีกหลายชนิดครับเช่นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจรวมถึงโรคไตและก็เบาหวานด้วยนะครับการเพิ่มกระเทียมสดในอาหารหรือว่าถ้าจะกินกระเทียมแบบสดๆในทุกๆวันก็สามารถทำได้ครับก็จะดีต่อสุขภาพของเรามากๆครับก็อย่างน้อยวันละ 5-7 กีบก็เพียงพอแล้วครับเพื่อนๆทุกคน 4. หัวหอมครับผม ในหัวหอมครับนั้นเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อไตของเราครับแถมยังมีโพแทสเซียมที่ต่ำมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและนอกจากนี้ครับหัวหอมครับยังช่วยต้านการอักเสบอีกด้วยครับและนอกจากนี้ครับยังมีการศึกษาพบว่าหัวหอมครับมีส่วนช่วยป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดสูงและไขมันในเลือดอีกนะครับคนที่เป็นเบาหวานแนะนำให้ทานได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน 5. ปลาแซลมอนครับผม ในเนื้อปลาแซลมอนครับเป็นหนึ่งที่ช่วยดูแลบำรุงไตสำหรับคนที่สูงอายุครับที่ดีที่สุดครับเนื่องจากปลาแซลมอนครับมีไขมันชนิดที่ดีครับที่สามารถต้านการอักเสบได้อย่างดีและยังมีโอเมก้า 3 ครับที่ช่วยลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนของคนสูงอายุที่จะเป็นเบาหวานได้อีกด้วยครับและยังมีโปรตีนที่มีคุณภาพสูงซึ่งดีต่อหัวใจและไตของเราได้อีกด้วยนะครับผมสมาคมโรคหัวใจครับและสมาคมเบาหวานครับแนะนำให้กินปลาแซลมอนอย่างน้อยนะครับ2 ครั้งต่อสัปดาห์เพิ่มบำรุงสุขภาพของเรานะครับเพื่อนๆทุกคน 6. ไข่ขาวครับผม ไข่ขาวครับถือเป็นโปรตีนบริสุทธิ์คุณภาพสูงครับมีกรดอะมิโนและยังมีฟอสฟอรัสน้อยมากๆนะครับโปรตีนจากแหล่งอาหารอื่นๆครับไข่ขาวเลยถือว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดในการบำรุงตับอยู่ด้วยครับและเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคตับเรื้อรังสามารถกินไข่ขาวเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการครับแต่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตครับให้กินเฉพาะไข่ขาวห้ามกินไข่แดงเด็ดขาดครับเพราะว่าไข่แดงมีฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างสูงครับอาจส่งผลเสียให้ต่อไตของเราที่ทำงานหนักกว่าเดิมได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 7 แอปเปิลครับผม การกินผลไม้อย่างแอปเปิลครับหลังมื้ออาหารครับมีส่วนช่วยป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนิ่วในไตและโรคอื่นได้ครับแถมแอปเปิลครับยังมีใยอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบช่วยในการขับถ่ายและป้องกันโรคมะเร็งต่างๆได้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 8 บลูเบอร์รี่ครับผมในบลูเบอร์รี่ครับมีสารสำคัญหลายอย่างครับที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระครับและบลูเบอร์รี่นะครับยังเต็มไปด้วยวิตามินซีไฟเบอร์และซีแมงกานีสครับที่ช่วยลดริ้วรอยแถมครับช่วยชะลอการเสื่อมของกระดูกครับและบลูเบอร์รี่ครับยังทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงตอบสนองต่ออินซูลินได้มากขึ้นครับซึ่งนั่นนะครับหมายความว่าบลูเบอร์รี่นะครับดีต่อคนที่เป็นเบาหวานอีกด้วยครับแถมช่วยดูแลสุขภาพของเราแบบครบองค์รวมเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน 9 เชอร์รี่ครับผม ในเชอร์รี่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับที่ดีต่อ หัวใจของเราครับลดการอักเสบในร่างกายครับนอกจากนี้ครับ ยังเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานครับเชอร์รี่นะครับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและลดภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 10 สตรอเบอรี่ครับผม ในสตรอเบอรี่ครับเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพช่วยป้องกันโครงสร้างเซลล์ของร่างกายของเราครับยังช่วยป้องกันความเสียหายจากการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับผมและสตรอเบอรี่ครับยังเป็นแหล่งของวิตามินซีแมงกานีสและยังเป็นแหล่งของเส้นใยอาหารอีกด้วยครับแถมยังช่วยป้องกันโรคหัวใจโรคมะเร็งและต้านการอักเสบครับผมและก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานครับแต่ก็ควรกินสตรอเบอรี่ให้พอดีไม่เยอะจนเกินไปครับแนะนำให้กินวันละ5ลูกก็เพียงพอแล้วครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน